ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ พบกับคุณครูกาญจนา กันทสา ในรายวิชาสุขศึกษา 6 ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 12 ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนันทนาการค่ะ มาดูซิว่าตัวชี้วัด ว่าอย่างไงบ้างนะคะ สำหรับตัวชี้วัดในสาระที่ 3 นะคะ คือร่วมกิจกรรมนันทนาการอย่างน้อย 1 กิจกรรม และนำหลักความรู้วิธีการไปขยายผลการเรียนรู้กับผู้อื่นค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็จะมี สาระนะคะการเรียนรู้ 1 ในเรื่องของความหมายของนันทนาการนะคะและประโยชน์ของนันทนาการ ตัวอย่างของการจัดกิจกรรมนันทนาการ แล้วก็เรื่องของการจัดกิจกรรมนันทนาการนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 คลิปนะคะคลิปแรกนะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของความหมายของนันทนาการและประโยชน์ของนันทนาการค่ะลองมาดูกันนะคะ สำหรับในเรื่องของความหมายของนันทนาการนั้นนะคะหมายถึงนะคะในเรื่อง เป็นกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำในเวลาว่างนะคะด้วยความสมัครใจก่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ความสุขความพึงพอใจ นะประโยชน์ต่อตนเองสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ นะคะจากความหมายนี้นะคะก็คือเราจะต้องเป็นกิจกรรมที่ ทำในเวลาว่างนะคะแล้วก็สมัครใจ นะคะแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษนะคะมี3คำหลักๆอยู่ประมาณนี้นะคะถ้า เราทำกิจกรรม นะโดย มีเงื่อนไข รางวัล หรือมีรายได้ขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์นะคะจะไม่ถือว่าเป็นนันทนาการนะคะครูจะยกตัวอย่างเช่นการเล่นกีฬานะคะนักเรียนไปออกกำลังกายด้วยการเตะฟุตบอลนะคะตอนเย็นหรือตอน ที่นักเรียนว่างนะคะเพื่อ ออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อตัวเองนะคะ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะแต่ถ้านักเรียน ไปฝึกซ้อมกีฬาเพื่อทำการแข่งขันเป็นตัวแทนของ เป็นตัวแทนของ โรงเรียนเพื่อทำการแข่งขันกีฬาในระดับกลุ่มโรงเรียนในระดับของจังหวัดอย่างเงี้ยหรือเป็นตัวแทนเพื่อที่จะไปแข่งขันนะคะหรือเล่นเพื่ออาชีพเพื่อรายได้อย่างนี้เราไม่เรียกว่านันทนาการนะคะเพราะมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้ให้นักเรียนได้รับรู้เรื่องของความหมายเนาะอย่างเช่นนักเรียนปลูกผักอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนเพื่อไว้ใช้ประโยชน์ในบ้านในครอบครัวในชุมชนนะคะใช้รับประทานอาหารแบ่งปันกันนะคะแต่ถ้านักเรียนปลูกผักเพื่อเอาไปขาย นะคะเมื่อกี้แบ่งปันกันหรือใช้รับประทานในครอบครัวถือว่าเป็นนันทนาการแต่ถ้านักเรียนปลูกผักเพื่อนำไปขายนะคะก็จะไม่ใช่นันทนาการแล้วนะคะเป็นผลประโยชน์นะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นความหมายของนันทนาการสรุปนั้นก็คือจะต้องเป็นกิจกรรม นะกิจกรรมอะไรก็ได้นะคะที่ทำในยามว่างนะคะแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อตนเอง นะคะสังคมประเทศชาติด้วยนะคะทีนี้เราลองมาดู ประโยชน์ของนันทนาการ นะคะมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนั้นนะคะจะได้ประโยชน์ทั้งต่อตัวผู้ปฏิบัติเองนะคะต่อสังคมรวมถึงประเทศชาติด้วยนะคะเพราะว่าเราจะ ไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าผ่านไปโดยไม่เกิดประโยชน์นะคะหรือใช้เวลาไปในทางที่ผิดนะคะก็มันก็จะทำให้เกิดปัญหาต่อตนเองแล้วก็ต่อสังคมด้วยนะคะ ต่อไปประโยชน์อันที่2ก็คือช่วยในการส่งเสริมสุขภาพจิตนะคะกิจกรรมที่เราทำไม่มีมุ่งหวังที่ประโยชน์ตอบแทนหรือทำด้วยความสมัครใจนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกคลายกังวล คลายความตึงเครียดจิตใจแจ่มใสผ่องใสมีความเพลิดเพลินนะคะในกิจกรรมนั้นๆนะคะไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะ เช่นการดูภาพยนตร์นะคะฟังเพลงหรือเล่นดนตรีนะคะ ประโยชน์ข้อต่อไปคือช่วยลดและป้องกันปัญหาทางอาชญากรรมทางสังคม ลดได้อย่างไรนะคะ ก็คือวัยรุ่นนะคะส่วนใหญ่แล้วปัญหา อาชญากรรมหรือปัญหาสังคมเนี่ยนะอาจจะเกิดในวัยรุ่นนะคะเป็นส่วนใหญ่นะคะวัยรุ่นมักจะมีอารมณ์ที่รุนแรงมีการแสดงออกที่ ต้องการที่จะแสดงออกนะคะ จึงทำให้เกิดปัญหาทางอาชญากรรมหรือมีการทะเลาะวิวาทนะคะมีหนีเรียนนะคะแต่ถ้าเราใช้กิจกรรมนันทนาการให้เป็นประโยชน์นะก็คือสามารถที่จะเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยเวลาว่างเนี่ยไปทำกิจกรรมนันทนาการนะแทนที่จะไปมั่วสุมหรือไปสร้างปัญหาต่างๆนะคะก็สามารถที่จะช่วยลดและป้องกัน ปัญหาอาชญากรรมหรือปัญหาของสังคมได้นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยชน์อันต่อไปก็คือช่วยสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะคะเป็นกิจกรรมนันทนาการที่ร่วมกันทำภายในบ้านนะคะพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายนะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้สมาชิกภายในครอบครัว ได้มีโอกาสที่จะพบปะกันนะคะ มีความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ทำให้ครอบครัวมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีมีความสุขความอบอุ่นนะคะก็ปัญหาต่างๆก็จะลดลงด้วยนะคะเพราะว่า ลูกๆสามารถที่จะพูดคุยกับพ่อแม่ได้ก็จะห่างไกลจากยาเสพติดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดูหนังหรือการทำกิจกรรมอาหารร่วมกันนะคะ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะคะหรือต่อจิ๊กซอว์นะคะภาพจิ๊กซอว์ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้นะคะ ประการต่อไปก็คือช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ในที่นี้นะคะอย่างสมมติว่าถ้าเราเลือกกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลูกป่าเก็บขยะนะคะ ปลูกป่าชายเลนอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นการอนุรักษ์ และบำรุงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นะคะดังนั้นคุณประโยชน์ตรงนี้ก็เป็นผลพลอยได้นะคะเราอาจจะรวมกลุ่มกันไปทำกิจกรรมนะคะต่างๆนะคะ เพื่อให้มันมีความสวยงามของธรรมชาติ ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ของบุคคลทั่วไปได้นะคะ อันนี้ก็เราจะเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ก็เรื่องของความหมายและประโยชน์ของนันทนาการนะคะก็ฝากให้นักเรียนนั้นนะคะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะจากเอกสารความรู้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันในเรื่องของตัวอย่างของกิจกรรมนันทนาการในระดับชั้นม.3 สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ